โอเค ต้องขอกราบสวัสดีชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมกลับเข้าสู่ช่อง NR Channel กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมเราก็พาทุกคนนะผมกลับมาอยู่กันที่หน้าเว็บของ VIP Store Shop กันนั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ครับผมเราก็มีโค้ดฟรีมาแจกกันที่เว็บนี้นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวสำหรับลิงก์เข้าเว็บนะครับทุกคนผมแปะไว้ให้ที่เดิมนะครับทุกคนอยู่ที่คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับทุกคนก็กดที่ลิงก์นะครับผมมาที่หน้าเว็บ VIP ได้เลยนะครับ โอเคนะผมพอทุกคนเข้ามาที่หน้าเว็บแล้วเดี๋ยว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมเดี๋ยวเราเข้าไปเติมโค้ดฟรีกันเลยนะครับ ทุกคนก็ทุกคนตามผมไปที่เติมโค้ดนะครับ นี่นะผมเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ทุกคนก็จะมีช่องกรอกรหัสโค้ดอยู่ตรงด้านล่างนี้นะครับผมสำหรับตรงนี้ให้ทุกคนกรอกตามผมได้เลยนะครับผมใครที่เข้ามาดูใหม่ก็สามารถกรอกตามได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะผมก็สำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้ผมเป็นโค้ดดีเลยนะครับทุกคนก็เอาไปกรอกตามกันได้เลยนะครับผมเป็นโค้ด VIP JBME 8นะครับทุกคนก็กรอกตามนี้ไปเลยนะครับผมเสร็จแล้วให้ทุกคนกดตรวจสอบตรงด้านล่างนี้นะครับ นี่นะครับผมแลกโค้ดสำเร็จนะผมเสร็จแล้วให้เราเข้าไปดูที่บัญชีของเราด้วยนะครับ ดูตรงพอยต์ของเหนือนะทุกคนก็ จะอยู่ตรงด้านล่างนี้เลยถ้าผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับโค้ดฟรีวันนี้นะครับ ทุกคนก็อย่าลืมเอาไปใส่กันด้วยนั่นเองนะครับผมส่วนใครที่ใส่ไม่ทันก็รอติดตามคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวเรามาแจกกันอีกนั่นเองนะครับผม ก็โค้ดฟรีวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะผมใครที่ชื่นชอบคลิปเดินวันนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกคลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ